เราจะมายามตุ้มปลาขาว กันต่อเลย หลังแรกครับ โห หลังแรก แบบนี้เลย ใส่ไว้ต่อเลยครับ อยู่ใกล้กันเลยครับไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกล หลังที่สอง มีหกหลัง โอ้เหมือนกันครับหลังที่สอง โอ้น้อยกว่าครับ ใช่เหมือนเดิม ที่สามหลังที่สาม โอ้เหมือนกันครับหลังนี้ ดูครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ ไม่เยอะครับ แต่ก็มีอยู่ครับ หลังที่ห้าครับ โอ้ตัวเดียวครับ <coughs> หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวเดียวตัวเดียว เอา หลังสุดท้ายหลังที่หกอยู่ข้างนอกครับ ลองใส่น้ำลึกดู จะถูกไหม หลังสุดท้าย ตะเด็บตะเดอ โอ้ นิดนึงครับ สี่ตัวสามตัว สามตัวสี่ตัว โอเคครับ ก็ เยอะพอสมควรอยู่ครับ เอาไว้ตามเหยื่อ เบ็ดเพียกกันต่อครับผม